สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง N.Chrabu Channel ครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Faming Simulator 23 Mobile กันอีกครั้งแล้วนะครับผมวู้ฮู้ ครับ EP นี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะมาซื้อฟาร์มวัวนะครับฟาร์มวัว <laughs> แต่ก่อนไปที่จะไปซื้อฟาร์มวัวนะครับ ผมเพิ่งเห็นนะว่ามีการอัปเดตรถไถเข้ามาใหม่นั่นก็คือ นี่เจ้าคูโบต้านะครับผม <laughs> นี่เจ้าสีส้มมาแล้วนะคูโบต้านะครับ M6141 นะครับอันนี้ตัวเป็นตัว M นะครับ ในรถไถขนาดเล็กนี้ มี ตัว M ตัวเดียวนะครับมาถึงรถไถขนาดกลางนะครับก็จะเป็น M7 172 นะครับคูโบต้านี่นะครับ เจ้าสีส้มมาแล้วนะครับผมนี่แล้วก็อีกคันนะครับจะเป็นคันนี้นะครับ คูโบต้า M8201 นะครับนี่จะเป็นตัวนี้นะฮะซึ่งผมก็ได้ซื้อมาแล้วนะครับทุกคนไหน นี่ <laughs> เป็นคูโบต้า M8201 นะครับผมรุ่นนี้เลยนะโอ้โหเจ้าแห่งสีส้มมาแล้วครับผม <laughs> มีแต่รุ่น M นะครับรุ่น L ไม่มีนะทุกคนนี่ ของคูโบต้านะมีตู้แอร์ด้วย ทุกรุ่นนะครับในเกมนี้ของคูโบ ต้าจะมีแบบ รถตู้แอร์หมดเลยนะทุกคนไปดูด้านในนะครับโอ้โหหรูจัด ตู้แอร์ของคูโบต้านะครับมีที่นั่งเด็กด้วยเหรอ โอ้โหดูดิทุกคน <laughs> นี่นะครับโอ้อันนี้อะไรเนี่ย ที่ใส่น้ำมันหรืออะไร <laughs> สวยนะทุกคนสวยมากนะครับนะเพิ่งเห็นนะว่ารถคูโบต้าเข้ามาแล้วนะครับ อาจจะเข้ามา อัปเดต มา น่าจะนานแล้วมั้งทุกคนแต่ผมไม่เคยรู้เลยนะเนี่ย <laughs> ก็เลยพาทุกคนมาดูนะครับนี่คูโบต้าครับ M8201 นะครับนี่ เจ้าสีส้มนะครับผม มาเรื่องของการทำฟาร์มวัวกันบ้างนะครับผม ฟาร์มวัวจะ อยู่ติดกับฟาร์มของเรามากเลยนะครับ นี่นะครับฟาร์มวัว สิ่งที่วัวกินก็จะเป็น เขาเรียกอะไร ฟางนะครับ ก็จะมี เขาเรียกอะไรเนี่ยหญ้าอัดก้อนสีขาวๆนะครับ ที่ก็อัดเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร ใช้เหมือนถุงพลาสติกห่อเป็นสีขาวเนาะ แล้วก็มีหญ้าแห้งหญ้าสดนะครับ ปกตินะ นี่นะครับ โอ้ มาชมภายในกันนะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นแบบ ช่องให้วัวปะ ช่องรีดนมวัวเนาะ เนี่ย เนี่ย โอ้โห นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบขับรถวิ่ง นำอาหารมาให้นะ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์รีดนมวัวนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้นะ ซอง มีซอง มีอะไรด้านในไหมเนี่ย ผมไปซื้อก่อนละกัน ผมจะได้เข้าได้ จะได้ดูด้านในด้วยนะครับทุกคน <laughs> อ่ะ เรามาดู ฟาร์มวัวนะครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 254,000 นะครับผม โอ้โห แพงเหมือนกันนะ เอาเรื่องจัด ซื้อแล้วนะครับผม ไป เดี๋ยวเราเปิด ประตูกันหน่อยนะ อ๋อ นี่เลย อันนี้ อ๋อ สามารถเปิดเข้าเปิดออกได้ อ๋อ เอาอาหารมาลงทางด้านนี้ ใช้ได้หมดนะครับทุกคน จะเป็นหญ้าแห้งหญ้าสดนะครับ ก็ใช้ได้นะ นี่ เราก็เปิดไว้ก่อนนะ ผมอยากดูห้องอื่นมาก อันนี้เป็นอะไรอะ ที่อาบน้ำวัวหรืออะไรอะ โอ้ นี่เข้าไม่ได้นะครับ ชุบ โดดแล้วกัน อันนี้ห้อง อะไรเนี่ย เข้าไม่ได้เหรอ โอ้ เข้าไม่ได้ออกได้อย่างเดียว <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อวัวกันนะครับ อันนี้ อ๋อ ที่ เซฟตัวนี้ คือที่อะไรอ่ะ อ๋อ ถังเติมนม นำนมออกเหรอ อ๋อ น่าจะใช่นะครับ โอเค เราไปซื้อวัวกันก่อนเลยแล้วกัน เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา โอ้ย เดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อน ออกได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวสิ ปิดตรงนี้ก่อนเนี่ย ปิดประตูเนี่ย มา วัวก็จะมีนี่นะครับ พันธุ์อะไรเนี่ย ฮอสติน แล้วก็ราคาอยู่นี่ครับวัวเล็กนะวัว0เดือนนะครับอยู่ที่200บาทนะ วัว12เดือนนะครับอยู่ที่ 1,100 บาทนะครับส่วนวัว18เดือนอยู่ที่ 1,550 บาทนะครับ ผมจัดมาเลยวัว0เดือนนะครับผม สามารถเลี้ยงได้45ตัวนะครับทุกคน ดังนั้นเราจัดไปเลย40ตัวนะครับ45เลยล่ะ เอา45ตัวเลยนะครับทุกคน โอ้40ก็พอละมั้งหรือเยอะเกินเอา45นี่แหละอ่ะ45ตัวนะครับผม ราคาอยู่ที่ 11,250 นะครับ เราจัดวัวมาแล้วนะครับทุกคนนี่ เป็นวัว ใหม่เลยนะครับ45ตัวนะครับทุกคนนี่ โอ้ยสวยจัด เนี่ย โอ้โห วัวนมนะครับ สวย สวยจัดสวยจัด <laughs> เราไปให้อาหารวัวกันนะครับทุกคน อุปกรณ์ที่ผมเตรียมไว้นะครับก็จะมี2ชิ้นนะ ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับหญ้าอัดก้อนหญ้าสดอัดก้อนนะครับ จะเป็นตัวบดหญ้าเนาะนี่อยู่ข้างบนนี้นะครับจะเป็นตัวบดหญ้านะ สำหรับตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้จะเป็นตัวใส่ฟางแห้งนะครับฟางแห้งแล้วก็ จะเหมือนแบบ พ่นฟางออกมานะครับเรา มา ให้อาหารกันก่อนเลยอันดับแรกเดี๋ยวผมขออนุญาตพ่นฟางก่อนเลยนะครับผม ไป เราไปเบิกฟางแห้งกันนะครับทุกคน นี่มาที่โกดังเก็บฟางเราเลยนะครับ ปึ๊บ มันมีอะไรการ์ด ส ติล ย่า อันนี้ฟางหรือเปล่าเนี่ยลองดูสิ อ๋อฟางนะครับผม ใส่ได้แค่ทีละอันเองนะทุกคน <laughs> น่าจะใส่ได้เยอะกว่านี้นะ <laughs> ไป ทีละหนึ่งอันกันทีละหนึ่งอันครับ ไม่เป็นไร ชืบโอ้ นี่อ๋อเขาก็จะพ่นไปอย่างนี้เลยนะทุกคนนี่ หมดแล้วเราไปให้หญ้าสดกันดีกว่านะ อันนี้จะเป็นสิ่งที่เราจะให้จะเป็นหญ้าสดอัดก้อนนะครับทุกคน ส่วนที่ไม่อัดก้อนก็มีนะแบบที่ว่าผมเลี้ยงแกะนั่นแหละ แต่ผมจะทำอยู่นะครับ แต่ใจเย็นๆก่อนนะ เราจะใช้เจ้าคูโบต้านะครับ ไปเอา เบิกฟางมาทั้งหมด4ก้อนก่อนนะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะอัดได้แค่4ก้อนนะครับทุกคน โอ้โห ทำไมไม่ลงทางด้านนู้นเนี่ย <laughs> เบิก หญ้า 8อ่ะ 8เลย อ้าว ทำไมไม่ใส่เนี่ย มา มันใส่ได้ทีละ4นะทุกคน ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็บดหญ้าอย่างนี้เลยนะครับ จืบ ถอย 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 ไป ใส่ให้เต็ม100ไปเลยนะครับทุกคน <laughs> ชึบชึบชึบไป เจ้าคูโบต้าเพื่อนเนี่ย อ๋อ อย่างนี้เลย หมดยังเนี่ย หมดแล้ว ครับ มา เดี๋ยวเรามาดู status ของวัว ค่าของวัว อาหารเกี่ยวกับวัวกันบ้างนะครับทุกคน นี่ เข้ามาที่ Animal เหมือนเดิมนะครับผม นี่ วัวนะฮะ ฮอสตินนะ ฮอสติน นะ ชื่อของวัวนะครับผม อายุ0เดือนนะครับผม ค่าเขาเรียกอะไรเหมือนค่าความสุข ค่าเจริญเติบโต แล้วก็ อีกอย่างก็คือค่าผสมพันธุ์นะครับ อันที่2เนี่ย Puberty เนี่ย เรามาดูที่ Plan Information นะครับผม Productivity นะครับ นั่นก็คือผลผลิตนะ ผลผลิตนะครับผม ผลผลิตจะมีอะไรบ้างก็จะมี Milk นมแน่นอนอยู่แล้วนะครับผลผลิตที่ได้ก็คือนม Stall นะครับ stall ก็คือเขาเรียกอะไรอ่ะ เกี่ยวกับเราเอา ฟางแห้งนะครับไปพ่นใส่เนาะ ค่า stall ค่าฟางแห้งก็จะขึ้นที่นี่นะครับผมก็ได้พ่นไว้แล้วเนาะนี่ อย่างอันต่อมานะครับก็คือ อะไรเนี่ย slurry slurry มันแปลว่าสารละลายนะครับผม สารละลายเนาะน่าจะเป็นเหมือนหมูนะครับสารละลายเนาะ ค่าอาหารก็จะเป็น food นะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนี่ อาหารก็จะมี silage นะครับ silage ตัวแรกนะครับ จะเป็นหญ้าหมักนะครับทุกคนหญ้าหมักเนาะ ส่วน hay นี่นะจะเป็นหญ้าแห้งนะครับทุกคนหญ้าแห้งต่อไป grass ก็เป็นหญ้าปกตินะครับหญ้าสดเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ การเลี้ยงวัวเนาะนี่น้องวัวของเรานะครับผม นี่ สวยๆกันทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนเนี่ย ผู้พัฒนาก็ทำมาแบบโอ้โหสวยจัด <laughs> ฟาร์มวัวรู้สึกว่าจะใหญ่กว่าทุกฟาร์มเลยนะ ถือว่าใหญ่มากนะครับเนี่ย น้องวัวครับโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย โอเคครับผม นี่ก็เป็นฟาร์มวัวของเรานะครับผมนี่น้องวัวก็ พากันมากินอาหารนะผมก็ได้เตรียมอาหารมาไว้รอแล้วนะครับนี่ส่วนนี้ก็คือเจ้าคูโบต้า M8201 ของเรานั่นเองนะครับ ฟางเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะใช้ status ฟางนะครับ นี่นะครับอยู่ที่เนี่ย stall เนี่ยนะครับ 16,150 L นะฟางนี่ผมไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำอะไรนะครับเหมือนจะเป็นแบบ ทำเหมือนทำเป็นปุ๋ยมั้งน่าจะเป็นปุ๋ยนั่นแหละทุกคนนี่ นะครับฟางก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยนะส่วนหญ้านี่อาหารของวัวนะครับก็จะอยู่นี่เลย ตามร่องนี้เลยนะครับ นี่นะ วัวของเรานะครับโอ้โหนอนดูนอนนะ นอนสบายใจมากเลยนะครับนี่ วัวอายุยังไม่พอ1 เดือนทำไมโตตัวใหญ่จังเลยครับทุกคน <laughs> โอ้โหมีแต่ตัวใหญ่ๆครับเนี่ย สวยนะวัวเนี่ยโอ้โห นี่นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับฟาร์มวัวนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่ไม่ยาวมากเท่าไหร่นะครับเป็นคลิปสั้นๆเนาะ โอเคครับสำหรับการทำวัวก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง N.Chrabu Channel กันด้วยนะครับทุกคน ใครมีข้อเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ